สวัสดีครับนักเรียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเนื้อหาเคมีนะครับ ก็ต่อเนื่องกันนะครับในเนื้อหา ที่ผ่านมานะครับ เราเรียนไปแล้วว่าไอโมลเนี่ยนะครับโมลมันคืออะไรนะครับโมลมันคือหน่วยนะครับที่บ่งบอกถึงจำนวนอนุภาคของสาร นะครับ ซึ่ง หนึ่ง โมลเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือตัวแรก ต่อไปตัวที่สองนะครับโมลเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับมวลสารนะครับ ซึ่ง หนึ่ง โมลของสารใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะมีค่ามีมวลนะครับเท่ากับมวลโมเลกุลหรือว่ามวลอะตอมนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ <coughs> ที่เราเรียนได้เรียนไปก็คือ หนึ่ง โมลนะครับของปริมาตรแก๊สนะครับแก๊สใดๆก็แล้วแต่ หนึ่ง โมลจะมีค่า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรหรือลิตรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากอ่าไม่ใช่สองหน่วยนี้นะครับเป็น ซี เอ็ม กำลังสามหรือว่าลูกบาศก์เซนติเมตรหรือมิลลิลิตรเนี่ย นะครับเราก็คูณ หนึ่งพัน เข้าไปก็กลายเป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งโมลเท่ากับ หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังยี่สิบสาม หนึ่งโมลเท่ากับมวลโมเลกุลมวลอะตอมนะครับหรือว่า ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับหรือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะครับ ทีนี้ เราดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า หนึ่งโมล มันเท่ากับนี่ หนึ่งโมลก็จะเท่ากับตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ หมายความว่าทั้งสามตัวนี้นะครับทั้งสามตัวนี้เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งโมลหมดเลย นะครับทั้งสามตัวนี้มันเท่ากับหนึ่งโมลหมดเลยแสดงว่า ไอ้ทั้งสามตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเท่ากันหมดเลย ถูกไหมครับ อ่าถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกอาจารย์เขียนให้ดูแบบนี้นะครับ สมมติว่า x เท่ากับห้า y เท่ากับห้าด้วย นะครับ z เท่ากับสิบส่วนสองนะครับซึ่งสิบส่วนสองมันก็คือห้าถูกไหมครับ ดังนั้น x y z สามตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากันหมดเลย นะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้ทั้งสามตัวเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งโมลหมดเลยเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าทั้งสามตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเท่ากันหมดเลยเหมือนกัน นะครับอ่ามันก็กลายเป็นความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับความสัมพันธ์รูปแบบใหม่มีอะไรบ้างนะครับดูพร้อมๆกันเลย <coughs> ตัวแรกนะครับ หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอะตอมอนุภาคนะครับ จะเท่ากับ มวลโมเลกุลนะครับหรือว่ามวลอะตอมก็ได้ นะครับเอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยมาเท่ากัน นะครับต่อไป หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอนุภาคนะครับเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะครับ อ่าอาจารย์เอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามมาเท่ากัน นะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้ออกมา ต่อไปนะครับ มวลโมเลกุลหรือว่ามวลอะตอมเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตร หรือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ก็ได้นะครับ ก็เอาตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยมาเท่ากัน นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์นะครับ เราสามารถเอาอะไรมาเท่ากันได้ใช่ไหมครับ เพราะมันเท่ากับหนึ่งโมลหมดเลย อ่าทีนี้ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม ลูกบาศก์เดซิเมตรกับลิตร คือตัวเดียวกันเท่ากัน นะครับ ซี เอ็ม กำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรก็มีค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่าหรือเราอาจจะคุ้นเคยนะครับในหน่วยที่เป็นพื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งลิตรก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ถูกไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของโมล นะครับ โดยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ มันจะทำให้เรา เข้าใจมากขึ้นนะครับ มองเห็นภาพ ความสัมพันธ์ตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง แก๊ส เอช สอง เอส นะครับ คือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ จำนวน เจ็ดจุดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสาม โมเลกุล มีมวลเป็นกี่กรัมนะครับ มีมวลเป็นกี่กรัม อ่า เห็นไหมครับ หน่วยให้หน่วยที่เป็นโมเลกุลมา แล้วก็ถามหากรัมนะครับ ให้โมเลกุลมาแล้วก็ถามหากรัม ดังนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ที่เราต้องเอามาใช้นะครับ ความสัมพันธ์ที่เราต้องเอามาใช้ก็คือ หกจุด ศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ มันจะไปเท่ากับมวลอะไร ก็คือมวลโมเลกุลนั่นเอง อ่า เราก็ต้องเอาตัวนี้มาใช้นะครับ เห็นไหม มีทั้งโมเลกุลแล้วก็มีทั้งมวล หลักการเดิมนะครับ ก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือ นะครับ ดังนั้นอาจารย์หามวลโมเลกุลก่อน หามวลโมเลกุล อันนี้น่าจะทำได้นะครับ มวลโมเลกุลนะครับ ก็คือเอามาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับ เอช สอง เอส นะครับ ไฮโดรเจนเป็นหนึ่งคูณสอง บวกกับซัลเฟอร์คือสามสิบสอง อ่า สามสิบสอง บวกกับอีกสองกลายเป็นสามสิบสี่ นะครับ นี่ได้มวลโมเลกุลมาแล้ว นะครับ ดังนั้นก็เริ่มเทียบเลย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล นะครับ เท่ากับมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลหามาแล้วคือตัวนี้ ยกมาเลยนะครับ สามสิบสี่ กรัม เห็นไหมครับ เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือ นะครับ นี่ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่สองครับ เรามีอยู่ก็คือ เจ็ดจุดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล อ่า เท่ากับอะไรนะครับ ตรงนี้น่าจะทำได้แล้วนะครับ เจ็ดจุดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล คูณอยู่กับ สามสิบสี่ กรัม นะครับ แล้วก็หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล หน่วยที่ตัดกันได้ครับ โมเลกุลกับโมเลกุลตัดกันนะครับ หน่วยที่เหลืออยู่ก็คือกรัม ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็คิดเลขออกมานะครับ อ่า มาคิดเลย คนที่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ก็พยายามคิดตามไปเลยนะครับ มันจะทำให้เราเข้า อ่า กดเครื่องคิดเลขได้คล่องขึ้นนะครับ คิดเลขได้คล่องขึ้น อ่า คำตอบนะครับ คำตอบของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งห้าหนึ่งสอง กรัมนะครับ อ่า นี่คือคำตอบ อ่า วิธีการคิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โจทย์บอกมาก็คือให้หน่วยที่เป็นโมเลกุลมานะครับ ถามหากรัม แสดงว่าความสัมพันธ์ที่เราต้องเลือกใช้เนี่ยก็คือจะต้องมีทั้งโมเลกุล แล้วก็มีทั้งมวลนะครับ มีทั้งมวล มวลก็คือกรัมนั่นเอง ถูกไหม อ่า คือความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับ เราก็หามวลโมเลกุลออกมานะครับ ได้เท่ากับ สามสิบสี่ ก็เริ่มเทียบเลย เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อถัดไปครับ ข้อที่สอง อ่ะ มาดูโจทย์พร้อมๆก่อน แก๊สออกซิเจนมีปริมาตร ยี่สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ เอส ที พี อ่า อย่าลืมนะ ต้องมีคำนี้นะครับ ที่ เอส ที พี นะครับ มีจำนวนโมเลกุลกี่โมเลกุลนะครับ มีจำนวนโมเลกุลกี่โมเลกุล แสดงว่านะครับ นี่ ให้ลูกบาศก์เดซิเมตรมาถามหาโมเลกุลนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เราเลือกใช้ครับ ความสัมพันธ์ที่เราเลือกใช้ก็คือจะต้องเป็น ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ จะเท่ากับโมเลกุล โมเลกุลคืออะไรก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล อ่า ความสัมพันธ์นี้นะครับ <coughs> ดังนั้นเรามาเทียบพร้อมๆกันเลย เทียบเอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งข้อนี้เราอยากรู้หน่วยที่เป็นโมเลกุล อ่า ก็เทียบเลย ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ย มันเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ เรามีอยู่เท่าไหร่ โจทย์บอกมามีอยู่ ยี่สิบ ครับ อ่า ตรงนี้ก็กดมาเลยอ่า คำตอบครับ คำตอบจะได้อยู่ที่ ห้าจุดสามเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ นี่คือคำตอบนะ เป็นคำตอบแล้วนะครับ ไอ้ที่แสดงวิธีการทำทำตรงนี้เนี่ย อ่า พวกเราน่าจะทำได้แล้วนะครับ อ่า ก็ลองฝึกดูนะนะครับ ว่าทำยังไง มันได้ตัวเลขนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ ต่อไปครับ ดูข้อถัดไป ดูโจทย์ก่อน เอช ทู โอ นะครับ น้ำจำนวน ห้าพัน ซี เอ็ม กำลังสาม ที่ เอส ที พี มีมวลเป็นกี่กรัมนะครับ มีมวลเป็นกี่กรัม หน่วยที่ให้มาครับ คือตัวนี้ครับ ซี เอ็ม กำลังสาม แล้วก็ถามหากรัมนะครับ ถามหากรัม ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เราเลือกใช้ครับ ก็คือจะต้องมีทั้งสองตัวนี้อยู่ ถูกไหม อ่า มันคือตัวอะไรล่ะนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ซี เอ็ม กำลังสาม เท่ากับ ถามหามวลใช่ไหมครับ มันก็ต้องไปเท่ากับมวลโมเลกุล อ่า ตัวนี้นะนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ เราก็ เปิดไปดูความสัมพันธ์นะครับ หน้าแรกเลยที่อาจารย์ได้อธิบายไปเริ่มต้นเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดแจกแจงไว้ทั้งหมดแล้ว ต่อไปครับ หาอะไรก่อน หามวลโมเลกุลก่อน หามวลโมเลกุล เอช ทู โอ ใช่ไหมครับ ไฮโดรเจนก็เป็นหนึ่งคูณสอง บวกกับ O สิบหก รวมกันตรงนี้ได้สิบแปด นะครับ อ่ะ อาจารย์เทียบเลย เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับ ก็เป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม เท่ากับ เท่ากับมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลเราหามาแล้วมีค่าเท่ากับ สิบแปด กรัม ต่อไปบรรทัดที่สองครับ เรามีอยู่แค่ ห้าพัน ครับ อ่า มีอยู่แค่ ห้าพัน เท่ากับ อ่า ตรงนี้ข้อนี้เขียนให้ดูดิ ห้าพัน ซี เอ็ม กำลังสาม คูณ สิบแปด กรัม นะครับ แล้วก็หาร ใช่ไหม หารกับอะไรก็หารกับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม หน่วยที่เหมือนกันครับ ข้อนี้ ซี เอ็ม กำลังสาม กับ ซี เอ็ม กำลังสาม ตัดกัน เห็นไหมครับ ดังนั้นหน่วยที่เหลืออยู่ก็คือตัวนี้ กรัม เห็นไหมครับ อ่า เท่ากับ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่มีหน่วยเป็นกรัม อ่ะ คิดพร้อมๆกัน ห้าพัน คูณ สิบแปด หาร สองหมื่นสองพันสี่ร้อย คำตอบครับ คำตอบจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่งแปด กรัม นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไปดูข้อถัดไปนะครับ ดูข้อถัดไป แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จำนวน แปดจุดหนึ่งสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล มีปริมาตรที่ เอส ที พี กี่ลิตร อ่า นี่คือโจทย์ โจทย์ให้อะไรมา ให้ตัวนี้ครับ ให้โมเลกุลถามหาลิตรนะครับ ให้โมเลกุลถามหาลิตร ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เราเลือกใช้เนี่ย ต้องมีทั้งโมเลกุลแล้วก็มีทั้งลิตรนะครับ อ่ะคือตัวไหนกันแน่ ก็เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลนะครับ เท่ากับลิตร อะไรคือลิตรนะครับ อย่าลืมนะครับ ลิตรกับ ซี เอ็ม กำลังสาม ไม่ใช่ ซี เอ็ม กำลังสาม โทษทีนะครับ กับลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ ถูกต้องไหม ทันนะครับ ต่อไปก็เราก็มาเทียบเลยนะครับ เทียบข้อนี้เราอยากรู้หน่วยอะไร หน่วยลิตรครับ ก็เอาลิตรไปอยู่ทางด้านขวามือ อ่า ก็เริ่มเลย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร โจทย์บอกมาเท่าไหร่ครับ แปดจุดหนึ่งสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล เท่ากับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คูณขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็หารด้วยตัวนี้นะครับ อ่า เราไม่ได้เขียนวิธีทำเลยนะ เขียนคำตอบเลยนะครับอ่า คำตอบครับจะได้เท่ากับ สามสิบจุดสองหนึ่งสี่ ลิตรนะครับ อ่า ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่ง ดูโจทย์ก่อน ซี เอ ซี โอ สาม นะครับ แคลเซียมคาร์บอเนต จำนวน ห้าสิบแปด กรัม มีจำนวนโมเลกุลกี่โมเลกุลนะครับ นี่คือโจทย์ โจทย์ให้เรามาให้หน่วยกรัมครับ ถามหาโมเลกุลครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เราเลือกใช้ครับ ก็ต้องมีทั้งกรัม แล้วก็มีทั้งโมเลกุล ถูกไหมครับ อ่ะ คือตัวไหนครับ มันก็คือมวลโมเลกุลครับ มวลโมเลกุลเท่ากับ อ่า เท่ากับอะไรก็เท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลครับ นี่ อ่า หามวลโมเลกุลก่อน หามวลโมเลกุลก่อน มวลโมเลกุลของเราคืออะไร ซี เอ ซี โอ สาม เท่ากับ C A เป็น สี่สิบ ครับ บวก C คาร์บอนเป็น สิบสอง บวก O คือ สิบหก คูณ สาม ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่ะ ได้แล้วนะครับ ได้มวลโมเลกุลมาแล้ว ดังนั้นเริ่มเทียบเลย อ่า เทียบ เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับ หนึ่งร้อย กรัม นะครับ หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุลครับ อ่า เห็นไหม เอาหน่วยที่เราอยากรู้อยู่ทางด้านขวามือนะครับ นี่โมเลกุล ต่อไปโจทย์ครับ บอกมามีอยู่แค่ ห้าสิบแปด กรัมครับ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับ คำตอบนะครับ ข้อนี้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกแปดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล นะครับ นี่คือคำตอบสุดท้าย ไฮไลท์นิดนึง อ่า อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างทั้งหมดนะครับ มีหมด ห้า ข้อนะครับ ที่อาจารย์อธิบายไป อ่า หลายคนอาจจะจำ น่าจะจับทางได้แล้วนะครับ ว่าจะต้อง อ่า เอาอะไรมาบ้าง เอาอะไรมาบ้างนะครับ ที่มัน อ่า ที่การจำนะครับ ที่การจำนิดนึงเนาะนะครับ ความสัมพันธ์นะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับ มันจะมี สาม ตัว หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม มวลโมเลกุลนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสองจุดสี่ ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้านะครับ ถ้าโจทย์ ถ้าโจทย์บอกเกี่ยวกับโมเลกุลมานะครับ ถ้าบอกโจทย์มีคำว่าโมเลกุลมา ถามหาโมเลกุลให้โมเลกุลมาเนี่ย เราจะต้องนึกตัวเลขนี้ออกมาก่อนเลยครับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ อ่า นี่คือโมเลกุล ต่อไปนะครับ ต่อไปถ้าโจทย์บอกมวลนะครับ มวล ถ้าในโจทย์มีมวลนะครับ ไม่ว่าจะให้มวลมาหรือว่าถามหามวลเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้ออกมาก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้มาก่อนเลยก็คือมวลโมเลกุลนะครับ หรืออะตอม นะ ต่อไปนะครับ ต่อไป ถ้าโจทย์พูดถึงปริมาตรนะครับ ถ้าโจทย์พูดถึงปริมาตรต้องมีคำว่า เอส ที พี ด้วยนะนะครับ ถ้าโจทย์พูดถึงปริมาตรที่ เอส ที พี นะครับ ตัวเลขที่เราต้องคิดออกมาก่อนเลยก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับ ดี เอ็ม กำลังสาม หรือ ลิตรก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ไม่ได้ถามหน่วยสองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ซี เอ็ม กำลังสาม หรือมิลลิลิตรก็ได้ นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับก็คือความสัมพันธ์ในเรื่องโมลนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ในเอกสารนะครับที่อาจารย์จะส่งให้เนี่ยมันก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะครับ พวกเราก็ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่าก็จะส่งให้กับอาจารย์นะครับ ในแต่ละคาบของแต่ละห้องนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสอบเก็บคะแนนนะครับ การสอบเก็บคะแนน วันเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งล่วงหน้านะครับ ให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ใน คาบถัดไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ